สวัสดีค่ะแฟนๆทั่วโลกปลื้มปริ่มกันแต่เช้านะคะ หลังจากได้เห็นคลิป sound check ของ LISA ในการแสดงบนเวทีงานเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม และแน่นอนว่ากำลังจะมีงานในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เรียกได้ว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่สำหรับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของประเทศไทย ที่ในที่สุดนะคะ ปีนี้คนไทยก็ได้เคาท์ดาวน์ร่วมกับ LISA ศิลปินชาวไทยที่โด่งดังระดับโลก จากแหล่งข่าวนะคะมีการถูกพูดถึงการแสดงบนเวทีของ LISA ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วย ซึ่งจะเป็นการนำเสนอศิลปวัฒนธรรมไทยให้นักท่องเที่ยวได้เห็น นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆงานเคาท์ดาวน์ของไอคอนสยามยังนำเสนอความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน ซึ่งเรียกได้ว่าระบบแสงสีเสียงจัดเต็มมากๆ และแน่นอนว่าหลังจากแฟนๆเห็นคลิป sound check ของ LISA คือต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นกันแบบสุดๆ กับเวทีสุดอลังการ ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่สมฐานะศิลปินระดับโลก นอกจากเวทีจะยิ่งใหญ่สวยงามอลังการแล้ว ระบบแสงสีเสียงคือ oh my god เห็นไกลๆจากคลิป sound check ยังรับรู้ได้ถึงความสวยงามของแสงบนเวที แล้วด้วยความที่เป็นธีม Rockstar ก็ยิ่งทำให้องค์ประกอบของเวทีดูยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีก ในขณะที่ตอน sound check นะคะ LISA แต่งกายสุดชิลกับชุดสบายๆในการ sound check เธอสดใสมากๆ เต็มเปี่ยมไปด้วย energy นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แฟนๆ ยังสังเกตเห็นว่าทีมแดนเซอร์ของเธอคือทีมเดียวกันกับทีมแดนงานแฟนมีตอีกด้วย ท่ามกลางการซ้อมที่เข้ากันเป็นอย่างดี โดยมีคลิปหนึ่งนะคะที่เธอและทีมแดนเซอร์แตะมือรวมพลังกันด้วย ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และแน่นอนว่าในการแสดงบนเวทีของ LISA ที่ไอคอนสยาม จะเริ่มขึ้นในเวลา 23:20 น.ถึง 23:50 น.และมีการเปิดเผยรายชื่อเพลงที่เธอจะแสดงบนเวทีมาแล้ว เรียกได้ว่าจัดเต็มความสุข ความสนุกสนานแน่นอน เพราะเธอจะทำการแสดงถึง 5 เพลงด้วยกัน นั่นก็คือเพลงแรกนะคะ คือเพลงที่ติดชาร์ตไปทั่วโลกอย่างเพลง Money เพลงที่ 2 คือเพลงที่สะท้อนความเป็นไทยใน MV อย่างเพลง LALISA เพลงที่ 3 กับเพลง Rockstar ซึ่งเป็นเพลงที่บอกเล่าถึงความเป็นตัวตนของเธอ ตามมาด้วยเพลง New Woman ที่กลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตไปทั่วบ้านทั่วเมือง และแน่นอนกับเพลง Moonlit Floor ซึ่งเป็นเพลงรักแห่งปีที่ฟังกี่ทีก็สุดแสนจะโรแมนติก ในขณะที่ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าข่าวคราวการเข้าร่วมเขาดาวบนเวทีไอคอนสยามประเทศไทย จะถูกจับตามองมากมายขนาดไหน แต่ในเรื่องราวความรักของ LISA กับคุณเฟเดริกอาโนก็ถูกจับตามองอย่างมากมายเช่นเดียวกัน โดยล่าสุดมีแฟนๆได้พบเห็นทั้งคู่ที่คาเฟ่ดิออร์ประเทศไทย โดยแฟนๆที่พบเจอได้เล่าว่า LISA นั่งข้างๆคุณเฟเดริก งานนี้เรียกได้ว่าคาเฟ่ดิออร์หวานมาก แบบน้ำตาลไม่ต้องกันเลยทีเดียว เพราะความหวานของทั้งคู่ปกคลุมบริเวณนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ มีข่าวลือว่าคุณเฟเดริกอาโนจะมาร่วมเขาดาวที่ประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่สรุปพี่แกมาจริงนะคะทุกคน โดยผู้ที่พบเจอต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทาง LISA และคุณเฟเดริกน่ารักมากๆ ทั้งคู่ดูเป็นธรรมชาติเมื่ออยู่ด้วยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วรู้สึกเขินและมีความสุขตาม ในขณะที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ช่วง holiday ก่อนวันคริสต์มาสก็มีข่าวแฟนๆพบเจอ LISA และคุณเฟเดริกที่ร้านอาหารหลากหลายร้าน ทั้งในประเทศอิตาลีและฝรั่งเศส ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงพักผ่อนของทั้งคู่ หลังจากโหมงานหนักมาตลอดทั้งปี และแฟนๆที่พบเห็นก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโมเมนต์ที่หวานมากๆเช่นเดียวกัน และถึงแม้ว่าจะมีภาพความหวานของทั้งคู่ ออกมาให้แฟนๆได้เห็นมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ดราม่าก็ไม่เคยแผ่ว กลับมีมากขึ้นเท่านั้นเมื่อมีข่าวคราวความหวานของทั้งคู่ออกมาให้แฟนๆได้เห็นในโซเชียลมีเดีย จึงทำให้น้องแอนต่างแซะดึงดราม่ากันไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว จนชาวเน็ตบางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นว่า เวลาศิลปินคนอื่นมีแฟน เห็นชื่นชมยินดี แต่ทำไมเวลา LISA มีแฟน ถึงถูกแซะถูกกดถูก fake news ใส่เยอะจัง ทั้งๆที่ดูไปแล้วทั้งคู่ก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ และไปไหนมาไหนด้วยกันแบบเปิดเผย ไม่ได้หลบๆซ่อนๆ ใช้ชีวิตกันแบบมีความสุขตามประสาคนมีแฟน และอยู่ในช่วงเวลาที่กำลัง in love ซึ่งสำหรับแอดนะคะ แอดกลับรู้สึกว่ายิ่งมีดราม่าเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ ความหวานของทั้งคู่ก็มีเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น และเพราะแบบนี้จึงทำให้แอนตี้นั่งไม่ติด เพราะทุกครั้งที่เกิดกระแสดราม่าในโซเชียลมีเดีย นอกจากทั้งคู่จะ no สน no care แล้ว ทั้งคู่ยังเพิ่มเติมความหวานเพิ่มขึ้นอีกด้วย อย่างก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงก่อนวันคริสต์มาสที่เป็นช่วง holiday ก็มีชาวเน็ตแซะ LISA ว่าไม่โปรโมทผลงาน มัวแต่เที่ยวพักผ่อนกับผู้ แล้วตัดกลับมาวันนี้วันที่ LISA มีงานแสดงบนเวทีเขาดาวที่ประเทศไทย ก็เป็นคุณเฟเดริกอาโนที่ตามมา support LISA อีกครั้ง หลังจากที่ถ้าเราติดตามข่าวคราวการคบหาดูใจของทั้งคู่ จะรู้ว่าคุณเฟเดริกเขามักจะตามดูแล take care support LISA เสมอ เรียกได้ว่าไม่ว่าเธอจะมีงานที่ไหน ก็จะเห็นฝ่ายชายบินตามเพื่อ support ตลอด และแน่นอนว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ เพราะทั้งคู่ support ซึ่งกันและกัน และในคืนนี้นะคะเพื่อนๆ บนเวทีการแสดงของ LISA มีเพลง Moonlit Floor ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะหวานขนาดไหน แต่ที่แน่ๆนะคะ เหมือนคุณเฟรดตบหน้าแอนตี้เข้าอย่างจังอีกแล้ว หลังจากที่มีข่าวลือว่าคุณเฟรดจะมาเข้าร่วมเขาดาวที่ไทย ทันทีที่มีข่าวลือน้องแอนก็ต่างบอกว่า ไม่เชื่อว่าเขาจะมาประเทศไทยจริงๆ คนอย่างเฟเดริกอาโนหรือจะมาเขาดาวที่ประเทศไทย เป็นไปไม่ได้ แต่แล้วไงคะแอนตี้ เขามาจริงๆจ้า ยิ่งไปกว่านั้นได้ข่าวจากวงใน ว่าเขาบินมากับเครื่องบินส่วนตัวอีกด้วย เรียกได้ว่าพ่อหนุ่มปาริเซียงชอบเล่นกับใจน้องแอนซะจริงๆ น้องแอนบอกไม่เชื่อว่าจะมา พี่แกก็มา เหมือนตอนนั้นนะคะเพื่อนๆย้อนกลับไปช่วงงาน F1 ที่ไมอามี่ ใครๆก็ต่างไม่คาดคิดว่าทั้งคู่จะออกงานคู่ และมีเฟรมถ่ายภาพคู่กัน สุดท้ายก็มีโมเมนต์นั้นออกมาให้เราได้เห็นจริงๆ ก็รู้สึกว่าฝ่ายชายเขาก็ชัดเจนมากๆ แอนมองว่าทั้งคู่คงก้าวผ่านดราม่าไปแล้ว ซึ่งแอดเชื่อว่าไม่ว่าแอนตี้จะปลุก fake news ขึ้นมาขนาดไหน หรือจ้องทำลายความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากขนาดไหนก็ตามก็ไม่เป็นผล เพราะทั้งคู่ได้ก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้ว แต่จะว่าไปน้องแอนเขาก็โจมตีไม่เลิกจริงๆนะทุกคน ตอนแรกแอดยังคิดว่าปีแรกที่ทั้งคู่มีข่าวว่ากำลังคบหาดูใจกัน คือปีนั้นถูกแอนตี้โจมตีอย่างหนัก พอมาปีที่2ก็ยังไม่หยุด จนเข้าปีที่3แล้วแอนตี้ก็ยังไม่ละความพยายามเลยนะคะเพื่อนๆ ยังสร้าง fake news โจมตีความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันอย่างต่อเนื่อง ก็เรียกได้ว่าน้องแอนมีความพยายามมากมายจริงๆ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แอดต้องขอแสดงความยินดีกับ LISA ด้วย ที่เธอชนะรางวัล Golden Hip Hop Song Award ในเพลง Rockstar เรียกได้ว่าเพลง Rockstar ประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลจริงๆ การันตีจากรางวัลที่เธอได้รับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นข่าวคราวที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกปลื้มปริ่มและภาคภูมิใจมากๆในขณะที่ไอคอนสยามก็จัดใหญ่จัดเต็มเช่นเดียวกัน เมื่อทางไอคอนสยามบุกไทม์สแควร์ส่งประเทศไทยตอกย้ำเข้าดาว 31 ธันวาคม คือที่สุดของไทยและที่สุดของโลก โดยงานนี้นะคะมีการบอกเล่าถึงการจัดงานเข้าดาวสุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ที่มีศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่าง LISA มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในครั้งนี้พร้อมกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้ทั่วโลกได้เห็น ก็เป็นอีกหนึ่งความยิ่งใหญ่สุดอลังการ ที่ไอคอนสยามร่วมโปรโมทให้ทั่วโลกได้เห็น ถึงงานเข้าดาวของไทยที่จัดใหญ่จัดเต็มในปีนี้ ในขณะที่บรรยากาศบริเวณไอคอนสยาม เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างหลั่งไหลเข้ามาชมงานเขาดาวของไอคอนสยามกันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ค่ำคืนวันที่ 29 ธันวาคมกันแล้ว โดยคาดว่าคืนนี้ ซึ่งมีการแสดงของ LISA จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าชม การจัดงานเขาดาวของไอคอนสยามเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ โดยมีการคาดการณ์ว่าผู้เข้าชมการแสดงของ LISA ในค่ำคืนนี้ อาจพุ่งทะยานถึงหลายแสนคน และส่วนใครที่ไม่พร้อมจะเดินทางมายังสถานที่จัดงานจริง ก็สามารถดูแบบสดๆได้ โดยการถ่ายทอดสดเขาดาวไอคอนสยาม 2025 Amazing Thailand ในวันที่ 31 ธันวาคม ตั้งแต่ 17:30 น.เป็นต้นไป โดยมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live และ YouTube ไอคอนสยาม ตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการถ่ายทอดสดตามช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ที่แอดขึ้นรายละเอียดไว้ให้บนหน้าจอนะคะเพื่อนๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ